สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องเลยลอยได้ไฮโลนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 44 ของผมนะครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้เรื่องของไฮโลนะครับ ในการลงทุนเนาะวันนี้ก็มี แขกรับเชิญมาจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็ มาเป็นผู้เขย่าให้ผมฟังแล้วก็ ให้ผมลงทุนลองแทงดูว่าจะถูกไหมนะครับ ชอบอะไร วิธีการแทงวิธีการลงทุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันสัก 10 เปิดนะครับ อ่ะ 4ส่งเอวนะท่านผู้ชม ลองดูลองดู ผมไม่ลินนะ คลิปนี้จะไม่ลิน คลิปหน้าจะลินครับ ตานี้นะ เสียงมันออก เหวียงเวียงนิดนึงนะครับ ถ้าผมเป็นผู้ลงทุนนะครับ จะไม่มีจ่ายจริงนะครับ อันนี้เป็นสมมุตินะ ผมก็ลงทุนเต็ง5ให้กัก5ต่ำเต็งต่ำเนาะ อย่างนี้นะครับ ท่านมี ควรจะลงทุนอย่างน้อยนะครับ 25% เนาะ ลองดู เห็นยังครับ อย่างนี้ถูกเต็มๆนะครับ ออก532 เต็มๆเลยครับ532เนี่ย ถ้าลงทุนไปเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับ ลงทุนไป 3,000 ได้ 3,000 นะครับอ่ะเปิด 2 เสียงมันเหวี่ยงนะครับ ตามคอนเซปต์เราเนาะ ฟังต่อถ้า อย่างนี้ก็ เหวี่ยงนะครับ เสียงเหวี่ยงนะครับ ก็เหมือนเดิม เนี่ย อย่างเงี้ย เราลงทุนให้สม่ำเสมอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฟังให้ชัด ลองดู เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหม นี่ก็ 2,000 นี่ได้อีก 1,000 เป็น 5 2 เอี่ยวนะครับ เปิด 3ตานี้ค่อนข้างทึบนะครับ ค่อนข้างทึบก็ ถ้าทึบเราชอบ 6 เราก็เต็ง 6 กัก 6 ต่ำอย่างนี้นะครับ กลัวหลุดกลัวหลุดนะ ลองดู รัวๆมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะ นี่เราได้ เท่าไหร่ครับ 2,000 นี่ได้อีก 1,000 เป็น 3,000 เจ้าต้องจ่าย 3,000 นะครับ เปิด 4 เนาะ มีทึบๆนิดนึงนะครับตานี้ผมไม่ชอบนะครับสมมุติว่าเราไม่ชอบเราก็ ปล่อยผ่านนะครับแต่ผมทายว่าน่าจะเป็น3 4 5นะลองดู โอ้3 3เอี่ยวเลยครับไม่ชอบนะครับเสียงมันรัวๆมา2ดอกเนาะ เปิดที่5ครับ อย่างนี้ก็เหวี่ยงนะครับเสียงแหลมๆเหวี่ยงๆนะ อุ้ยโทษทีท่านผู้ชม <laughs> ว่าจะไปหลิน ก็เหมือนเดิมเนี่ยเต็งต่ำไป100ไอ้1,000 9 5 3 2,000นะ ลองดู อย่างนี้นะครับเราเสียแค่1,000เดียว เราเสีย1,000เดียวเราได้คืน 2,000 เห็นนะ มันเหวี่ยงเคกก็จริงนะครับแต่มันไม่มี6ก็จริงมันไม่ต่ำ เสียดายเลยเนาะอย่างนี้เนาะ เปิดที่6อย่างนี้นะครับรัวชัดเจนนะครับ รัวแล้วนะรัวแล้วก็ลงทุนเหมือนเดิม มีสมมุติ พวก เกี่ยวกับ6เราเอาเข้า6สูงเนาะ ตามที่คลิป1คลิป2คลิป3ที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างนี้นะครับเห็นนะ6 4 3เราก็ได้ละอีก 1,000 ตัวนี้ก็เจ้านะครับ เปิดที่7ครับ เปิดที่7เนี่ยนิสัยชอบลินชอบทึบๆรัวๆนะครับ ผมก็ชอบ6เนาะ กัก6ต่ำเต็ง6อย่างนี้นะ ลองดูครับท่านผู้ชม เปิดที่7แล้ว เห็นยังครับ ตัวนี้เราได้แน่นะครับแต่บางครั้งตัวบิดเนี่ยเราอาจจะโดน6 4ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเปิดที่8ครับ เปิดที่8นะครับตัวนี้เตะนะครับผมก็ไม่ชอบอะไรเนาะผมก็จะผ่านนะครับแต่ผมคิดว่าเป็น6เอี่ยว ประมาณ6 4เอี่ยวนะ โอ้มันเตะครับฟังไม่ชัดเปิดที่9ครับ ถ้าเปิดไหนเราไม่ชอบเราก็ผ่านนะครับเพราะเขาไม่ได้ลงบังคับเราลงทุนทุกตาเนาะ ตอนนี้นะครับ เหวี่ยงเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงเหวี่ยงครับ ก็เหมือนเดิมครับเหวี่ยงครับเต็งค่าต่ำเต็งต่ำเนาะ ดูนะ โอ้โหอย่างนี้ให้เขากินไปเลยนะครับ4 4 3นะครับ เนี่ยเราแพ้เปิดเดียวนะครับ เปิดสุดท้ายลองดูนะ ไฮโล นึกว่าจะมี5ไม่มีเนาะ เสียดายแท้ ตอนนี้ก็เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงก็เหมือนเดิมครับเต็ง เนี่ยอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยเห็นนะ3 4 5มาเนี่ยเราก็ได้คืนตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เสียไม่เป็นไรครับเห็นไหมครับว่าเราลงทุนให้กว้างไว้นะครับแล้วเจ้าเขาจะ กินเรายากนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับรับชมด้วยความ เพลิดเพลินนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆเหมือน รวยๆด้วยไฮโลนะครับดูช่องรวยๆด้วยไฮโลครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ